ยังอยู่ในเรื่องของความรักดีกว่า เพราะวันนี้เนี่ยเป็นวันวาเลนไทน์
เหรอ ครับยังไม่เลิกสายด้วย
ยังไม่เลิกจ่ายเพราะว่าอยากจะขายดอกกุหลาบนี้คุณเข้าใจไหมว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยบางคนรู้สึกว่าแบบฉันอิจฉาคนที่มีคู่เหลือเกินอ่ะเพราะว่าบางคู่อ่ะเวลาที่เขามีความรักเขาไม่สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้เขาก็จะมาประกาศผ่านอินสตาแกรมอ่ะ
ครับ เออ อ่า เขาก็จะแบบโพสต์ลงโพสต์รูปประกาศความหวานนิดนึง
ใช่เหมือนกับคู่นี้ค่ะมะปรางอลิสากับโอบนิธิ
โอ
คุณจำคู่นี้ได้ไหมเขาเล่นมิวสิกวิดีโอด้วยกัน
้ คุณพลพลพลกองเสงแล้วก็ปิ๊งปังปุ้งปังกันในกองนั้น
ปุ้งปังเลยนะ
ใช่
ตั้งแต่ที่บอกว่าเป็นแฟนกันนะเขาก็ไม่เคยปิดบังนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีการโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมเวลาไปไหนทำอะไรก็จะถ่ายภาพกันแต่คุณรู้ไหมเขามีโค้ดลับมีแฮชแท็กกัน
ครับ อืม เหรอ
จริง
รู้กันสองคนเงี้ยเหรอ
รู้กันสองคนแต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวันบันเทิงรู้โรครู้จ้ะ <laughs> รู้ทุกคนแล้วว่าแต่ว่าแฮชแท็กนั้นจะเป็นอะไรแล้วมันมีความประทับ
<laughs> รู้ทุกคนแล้วทีนี้ เออ
ใจอะไรเกิดขึ้นกับมะปรางอลิสาบ้างไปฟังจากปากของเธอค่ะ
14 กุมภาวันวาเลนไทน์เทศกาลแห่งความรักที่ทรมานใจคนโสดซะเหลือเกิน แต่งานนี้รับรองว่าทำอะไรคู่รักอย่างมะปรางอลิสากับโอบ โอบนิธิไม่ได้ เพราะคู่รักนักถ่ายรูปคู่นี้ เขาชิงหวานออกสื่อให้ชาวโซเชียลได้อิจฉากันเล่นๆอยู่ตลอด โดยการผลัดกันลงรูปฝีมือการลั่นชัตเตอร์ของอีกฝ่าย พร้อมกับแฮชแท็กประจำตัวที่รู้กันเพียงแค่2คนเท่านั้น แต่เอ๊ะผลัดกันถ่ายรูปไปมาแบบเนี้ยเจ๊ก็อยากจะรู้เหลือเกิน ว่ามีรูปไหนที่สร้างความประทับใจให้กับสาวมะปรางเป็นพิเศษบ้างไหมอะจ๊ะเนี่ย
เป็นรูปที่เราไปไอซ์แลนด์ด้วยกันค่ะ แล้วก็รูปนี้เป็นรูปจากกล้องฟิล์ม ซึ่งตอนนั้นมันเป็นตอนเช้า แล้วก็อากาศมันก็ดีอะไรเงี้ยค่ะ ดีไปหมดเลย เหมือนกำลังจะเริ่มต้น road trip อะค่ะ ก็ถ่ายไว้ที่ปั๊มน้ำมัน ก็รู้สึกว่าเป็นรูปที่แบบชอบอะเหมือนเราก็รู้สึกว่าหน้าเราแบบเพิ่งตื่น เหมือนธรรมชาติ มันแบบ feel มันได้เงี้ย หนูก็ชอบรูปนี้ด้วยค่ะ แล้วเป็นรูปที่เขาถ่ายก็ชอบค่ะ ชอบรูปที่หนูไปงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ค่ะเมื่อปีที่แล้วค่ะ ก็เป็นรูปที่หนูเป็นดรัมเมเยอร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยหนูเป็นตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งตอนที่เป็นปีหนึ่งเนี่ยเรายังไม่รู้จักกันค่ะ พอมาเป็นปีที่แล้วหนูก็เลยอยากให้เขาเนี่ยมาดูด้วยแล้วก็มาถ่ายรูปด้วยกัน เพราะมันเป็นวันที่แบบจริงๆการเป็นดรัมเมเยอร์ที่ซ้อมหนักมากค่ะแบบแทบไม่ได้นอนเลยกลับบ้านดึกตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นวันที่เราทุ่มเทให้กับมันมากๆ แล้วก็อยากให้คนสำคัญเนี่ยมาอยู่กับเราด้วยเราก็เลยให้เขาไปดู อ๋อจริงๆมีอีกรูปหนึ่งค่ะที่ชอบแต่ว่าไม่ได้ลงรูปนั้นเนี่ยเป็นรูปตอนที่เราไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันเมื่อช่วงปีใหม่ ก็เป็นรูปที่แบบไม่ได้จริงๆไม่ได้พิเศษอะไรมากหรอกค่ะ ก็เป็นรูปเดี่ยวหนูเนี่ยแหละ แต่แบบเหมือนจังหวะเป็นจังหวะหนูแบบหันไปพอดีอะไรเงี้ยแล้ว feel มันก็ได้อะไรเงี้ยก็ชอบฝีมือของโอบด้วย แต่ยังไม่ได้ลง
แหมรูปพิเศษกับคนพิเศษ ก็ย่อมเป็นภาพที่สร้างความประทับใจมากกว่าภาพไหนๆอะเนาะหูยคนโสดอย่างเจ๊ละก็ตายอย่างสงบศพสีชมพูไปเลยจ้า
โอ้โห โอ้พี่อุ้มเป็นอะไรครับผม
เปล่าค่ะ ไม่ได้อิจฉาไม่ได้อะไรเลย
<laughs> หรอครับผมคืออูคู่นี้เขาหวานนะแล้วเห็นไหมมะปรางเมื่อกี้สัมภาษณ์ไปอมยิ้มไป
น่ารักเนาะ ตาเขาบอกดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจอ่ะโอ้ยมะปราง
ชัดมากนะ เมื่อกี้ตาออกชัดมากนะ
ดูมีความสุขชา
<laughs> แล้วสาวมะปรางเนี่ยเขาชื่นชอบกล้องฟิล์มอยู่แล้วไงเขาก็ชักชวนหนุ่มโอบมาถ่ายเขาก็เลยชอบรูปฟิล์มที่หนุ่มโอบถ่ายให้
ค่ะ แล้วโอบอะจากเดิมที่ก็ไม่ได้ถนัดกล้องฟิล์ม
ครับ
พอมาเล่นกล้องฟิล์มทิ้งกล้องดิจิตอลเลยจ้ะ
นี่ไงมีการป
โอ้
รับตัวเข้าหากัน
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องมธรรมศาสตร์อุ้ยอะไรก็เข้ากันไปหมดเลยอ่ะดีจังเลยอ่ะคุณผู้ชมอิจฉาไหมคะ
<laughs> อิจฉา
อิจฉา
เราก็อิจฉาเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะฮะเพราะว่าหนุ่มโอบตอนนี้เขามีผลงานอยู่ด้วยนะฮะผลงานการแสดงกับทางช่องวัน
<laughs> ใช่ รักไม่ลื
31 เป็นพระเอกเต็มตัวนะจ๊ะ
ม หล่อมาก
รักไม่ลืมทุกวันศุกร์
ใช่
20:45 และวันเสาร์ 20:10 น.ห้ามพลาดนะ
ฝากด้วยค่ะ